ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จบข่าวไตรมาสสุดท้ายไร้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะขุนคลังบอกแจกเงินหมื่นแล้ว ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพิชัยเนี่ยคาดแจกเงินหมื่นเนี่ยหนุนเศรษฐกิจโตกระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้าย คือการแจกเงินหมื่นนะครับของรัฐบาลเนี่ยบอกเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะการที่จะนะครับเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในไตรมาสสุดท้ายไม่จำเป็นละไม่ต้องสนใจละไม่ต้องยุ่งแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่านายกรัฐมนตรีก็บอกแล้ว ตอนนี้ค่าเงินบาทเราแข็งนะครับค่าเงินบาทเราแข็งเป็นผลดีต่อการส่งออกนะเป็นสิ่งที่ดีกับการส่งออกมากค่าเงินบาทแข็ง ผมก็ไม่รู้นะครับว่าวันนี้รัฐบาลนะครับทำไมถึงมีความคิดแบบนี้ ซึ่งสำหรับผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเงินบาทอ่อนหรือค่าเงินบาทแข็งนะครับมันก็ไม่เป็นผลดีทั้งสองค่าเงินบาท มันต้องค่าเงินบาทปกติมันถึงจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะนะครับถ้าเราจะพูดถึงการส่งออกกับนำเข้าอย่างเดียวเนี่ยครับนะครับถ้าค่าเงินบาท แข็งนะครับค่าเงินบาทแข็งเนี่ยส่งออกได้รับผลกระทบ แต่นำเข้าได้รับ ประโยชน์ ถ้าค่าเงินบาทอ่อนนะครับแน่นอนครับส่งออกนะครับ ได้ผลประโยชน์ แต่นำเข้าได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าเงินบาทแข็งหรือค่าเงินบาทอ่อน มีทั้งคนได้และคนเสีย เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือต้องค่าเงินบาทนะครับปกติ อันนี้สิ่งที่สมควรทำ แต่วันนี้นะครับการที่ค่าเงินบาทอ่อนหรือค่าเงินบาทแข็งแล้วรีบเคลมเนี่ยอย่าลืมนะครับมันมีคนที่ได้รับผลกระทบและได้ประโยชน์ มันทั้งสองฝ่าย สิ่งที่รัฐบาลสมควรทำคือต้องทำให้ค่าเงินบาทกลับมาสู่ภาวะปกติ มันถึงจะถูกใช่หรือไม่ 25 กันยายน 2567 นายพิชัยชุณหวชิรนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่าน มีผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการมีผลต่อระบบเศรษฐกิจเพราะคนใช้จ่ายทันทีส่วนมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจเท่าไรนั้นจะต้องรอประเมินอีกครั้งเนื่องจากปัจจัยจากน้ำท่วมจึงไม่รู้ว่ากระทบอะไรบ้างและกระทบการผลิตมากน้อยเท่าไรนายพิชัยยังกล่าวต่อว่าขณะที่มาตรการการคลังการเงินการคลังของรัฐบาลจะเหยียบคันเร่งตามที่งบประมาณเอื้ออำนวยนะครับซึ่งจะต้องดูกรอบวินัยการเงินการคลังว่างบประมาณสามารถทำได้เท่าไหร่ตอนนี้รัฐบาลก็จะบริหารนโยบายการเงินการคลังเต็มที่ตามเม็ดเงินที่เรามีอย่างเต็มที่แค่วันนี้ 25 กันยายนรัฐบาลแจกเต็มที่เพราะคาดหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้โตขึ้นได้หากเศรษฐกิจไม่โตขึ้นจะไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจในประเทศได้เมื่อถามว่าจะมีมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2567 หรือไม่นายพิชัยกล่าวว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มี บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และคนพิการก็เริ่มแจกใกล้ไตรมาสสุดท้ายของปี 67 อยู่แล้ว คือมีการแจกเงินอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจอะไร ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไรนะครับ เขาคิดอะไร คำถามคือวันนี้นะครับ กลุ่มเปราะบางมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มคนพิการ แล้วกลุ่มอื่นๆล่ะครับ คำถามคือการแจกเงินคือการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจหรือครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ